เออสวัสดีครับ
เออเสร็จเสร็จแล้วบอกด้วย
เออแสดงกำลังอ่านอยู่ เออ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนการใช้โปร Mammoth นะฮะ ก็มาให้ดูเลย โอเค บางคนทำไม่เป็นอย่างไอ้นิว นี่ครับก็กดเข้าเว็บมันปกตินะครับ เออลืมบอก เปิดเบราว์เซอร์นะฮะ มา
อืม
อะไรก็ได้นะครับ เข้าไปใน Google นะครับพิมพ์
โอ้
Google นะครับ ถึงจะ มา สมาชิกได้ต้องเติมเงินสมัครสมาชิกนะครับ ห้าสิบบาทเท่านั้น
และ แล้วแล้วแล้วคลิกเข้าที่แมงมอสครับแล้วผมมันจะมีรูปช้างแมงมอสขึ้นมา
มึงไม่เป็นมึงเงียบไปเลยครับ หนึ่งแรกครับ แล้วก็เออเข้ามาเว็บแล้วก็เห็นเห็นตรงนี้นะฮะ
<laughs>
ดาวน์โหลดเว็บ ดาวน์โหลด Mammoth Project แปดสิบสาม หรือเป็นอัปเดตอื่นๆคราวหน้านะฮะ กดคลิกเข้าไปตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลย ชึบ เจนครับ ช้าว่ะ เวลาวะเอามาละโอเค
ตอนนี้ผมโดนโดนยิงแรงเลยครับเนี่ย
เออ เรื่องมึงครับอันนี้ครับวันนี้ก็เลื่อนลงนะฮะ สำหรับคนที่มันเป็นสมาชิกมันก็ไม่สามารถเข้าเว็บได้เลยเอาง่ายๆ ถ้าเข้าเว็บมาก็ต้องให้ ไอ ดี ก่อน สมัครสมาชิกตรงนี้นะฮะ เข้ามาเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆอย่างช้าๆ ปุ๊บแล้วก็จะเจอตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดอะไรเมนี้ก็ดาวน์โหลดมิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ให้กดตรงอันนี้ครับ อันแรก กดเข้าไป ครับผม รอแป๊บนึงครับ มาฮะ โอเค ออกเบรกออก ไฟล์มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดมา นี่กูลงทุนถึงก็โหลดลงใหม่เลยนะเนี่ย
อ้าว
นี่ฮะ ไฟล์ก็โหลดเสร็จปุ๊บ แล้วของไอเดียก็มา มันก็อยู่หน้าเดสก์ท็อป ติดตั้งหน้าเดสก์ท็อปนะครับ อย่างที่สองเราก็ กด มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษอะ กดมันเป็นแบบว่า ทุกคนมันจะเป็นภาษาอังกฤษใช่ปะล่ะ แต่ผมเป็นภาษาไทยเดี๋ยวก็เราก็กดอย่างนี้ดีกว่า กด new new folder ครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า Pro Mammoth ก็ได้อะ Pro Mammoth โอเคครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปตรงนี้ โปรแกรมนะฮะ แล้วก็ดึงไฟล์ทุกไฟล์ยกเว้นตรงจุดๆนี้นะฮะ ยกเว้นนะครับ กดแล้วก็ดึงลงมาใส่ในโฟลเดอร์นี้ เสร็จเรียบร้อยครับ เนี่ยพอเราจะได้โฟลเดอร์อย่างนี้นะฮะ ให้เรากดคลิกเข้าไปในสีแดงๆนี่ครับ สำหรับ Windows เจ็ด นะฮะ กดคลิกขวา Run as Run as admin นะฮะ ก็คลิกขวาไปครับ ตรงนี้นะฮะ Run as admin นะครับผมก็คลิกเข้า
โอ้ย
คลิกเข้าไปเลยครับ Run as admin ครับผม แล้วก็ให้เราใส่ ไอ ดี ในนี้ลงไปนะฮะ ไอ ดี ที่เรามี ใน พี บี นะฮะ ใส่ลงไปแล้วกดเข้าสู่ระบบ นี่นะครับพอเราได้โปรแกรมเอ่อ เข้าสู่เกมมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เนี่ยกรุณาเข้าสู่เกมเนี่ยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดไปเข้าเกม พี บี นะครับผม กดเข้าเกมเลยนะฮะ นี่ครับเราก็กดเข้าเกมไปเลยครับผม พอกดเข้าเกมนะครับดูตรงนี้นะฮะตรงเกมนี่มันกำลังต้องให้มันพร้อมเข้าสู่เกมก่อนนะครับมันถึงจะสามารถนั้นได้ครับก็รอก่อนแป๊บนึงครับนี่ครับก็จะมีนี่ครับ กระบอกกดโฮมเพื่อเปิดปิดเมนูขึ้นซ้ายลงเพื่อเลื่อนเมนูครับกดโอเคเข้าไป ก็รอเกมโหลดสักแป๊บหนึ่งนะฮะ รอแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับพอเราเข้าเกมมาเรียบร้อยนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับให้เราโหลดโปรแกรมเอ้ยไม่ใช่มันก็จะเป็นโหลดเข้าเกมหน้าอย่างนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็จะเห็นมุมซ้ายมือนะฮะมุมซ้ายมุมบนเรา มันจะมองเห็นหรือเปล่าวะถ้าแคสอย่างเงี้ย ไม่น่าจะมองเห็นนะเออ ไม่น่าจะมองเห็นว่ะ ก็ลองดูก่อนว่ามันจะมองเห็นหรือเปล่า มองไม่เห็นนี่ก็จบเลย ก็จะมีรูปโชว์ให้ดูอ่ะ อ่า สำหรับคนที่เป็น วี ไอ พี มันก็จะมองไม่เห็นนะครับ อ่ะโอเคครับ แค่นี้นะครับโปรครับแล้วก็เลื่อนลูกศรเพื่อปิดเปิดนะครับสำหรับนี้ก็จะเป็นแค่ตัวละครสีเหลืองเฉยๆนะครับก็ขอจบแค่นี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ